โอ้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  save ลูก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 
คำเตือน การลุ้นและการเสี่ยงดวงมีความเสี่ยง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคนทุกท่าน อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่า Let's go!
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเอาละครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่ากังฟูยังอยู่กับค่ายยูฟ่าเบ็ดอยู่นะครับเพราะว่าค่ายนี้ช่วงนี้บอกเลยครับว่าแจกแตกบาน ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกังฟูกันนะครับแต่ก่อนเล่นนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับก็ทุนผมสามร้อยนะครับก็ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะเลิก แล้วก็ผมเล่นจริงแตกจริง ไม่มีตัด แบบระหว่างทางนะครับแบบเฮ้ยเอานิดนิดนิดนะไม่มีไม่มีไม่มีผมเอา เดียวๆเลย โอเคครับผมเพราะฉะนั้น ผมเล่นให้ดูแล้วก็ถ้าใครคิดจะเล่นตามผมนะครับผมแนะนำว่า คุณต้องเล่นให้เป็นนะครับผมได้ก็เลิกเสียก็ต้องเลิกนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแตกทีละเยอะๆแยะๆหรืออะไรทั้งนั้นนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับก็สามารถติดตามผมได้นะครับใต้คลิป ด้านล่างนี้เลยมีครับผมทั้ง ไลน์ แล้วก็กลุ่ม Facebook นะครับโอเคครับผมมา มาเลยดีกว่า ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> พอเราเจอเกมที่เราไม่เคยเล่นอ่ะมันตื่นเต้นตื่นเต้นทุกอันเลย เดี๋ยวผมจะเดิมพันขั้นต่ำนะสองบาทก่อน แล้วก็มาเล่นกัน ยังยังไม่เจออะไร ขออนุญาตไปสักแป๊บนึงก่อน โอ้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  save ลูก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 โอ้ โอ้ยแตกครับทุกคน ปิดคลิปมาสองทีป่าวะ โอเค ปิดคลิปในสองนาที เดียวแตกเลยเฮ้ยทุกคนเล่นแล้วแตกอ่ะจริงๆยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าแตกเกินนี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วได้จริงก็คิดดูครับถ้าเล่นแบบเนี้ยสมมติถ้าเป็นผมนะเล่นแบบเนี้ยอย่างที่คนเห็นอะ ผมตัดคลิปทีนึงอะ มันก็แป๊บเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอะผมเล่นหลายคลิปหลายคลิปมากเพราะฉะนั้น ผมแตก เกมหนึ่งอะประมาณร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทถ้าผมเล่นสักสิบเกมผมจะได้เงินเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เลยมันผมก็เลยได้อยู่ตลอดไงเออก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็รู้แหละว่าคลิปมันค่อนข้างสั้นไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรแต่มันแตกจริงๆแตกเลยต้องต้องอีกทีหนึ่งไหม เดี๋ยวเสียงมันยังเสียงมันยังอยู่ ไปก่อนนะเสียงมันยังอยู่ รอเสียงมันหายก่อนค่อยว่ากันโอ้โหเสียงมันยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตายแล้ว เสียงออกก่อน ตื่นเต้นโว้ย ให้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 ลูกไฟหายไปก่อนนะลูกไฟมันยังไม่หายครับทุกคนขอขออนุญาตขออนุญาตให้ลูกไฟมันหายไปก่อน ยังไงอ่ะ เฮ้ยโบนัสครับทุกคนโบนัสสามครับโบนัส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 ครับทุกคนโอ้พระเจ้าแต่คิดไปคิดมาเลยเฮียโบนัสเกม โอ้ย มีสปินเฉย คือผมผมอยากหยุดแล้วนะผมอยากหยุดแล้วนะแต่มันหยุดไม่ได้ ขอโทษขอโทษด้วยขอโทษด้วยมันหยุดไม่ได้จริงๆ เมื่อกี้มันยังติดติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นไฟใช่ไหมครับมันเป็นไฟสีแดงๆอยู่ก็เลย แบบหยุดไม่ได้อ่ะ ยังต้องไปก่อนยังต้องไปกับมันก่อน คือเราไม่ได้แกล้งแต่แบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ โอ้พระเจ้าอ้าวไม่ได้คิว โอ้โห นี่จะคูณสองครับคูณสองเท่านั้นคูณสองเท่านั้น เดี๋ยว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 ผมจะเก็บภาพเอาไว้ เอาไว้โชว์นิดนึง อ่าไม่ไม่ไม่โชว์ไปไปไป ไปครับไปครับผมจะหยุดแล้วรบกวนรบกวนครับผมไม่ต้องได้อะไรแล้ว ผมจะหยุดแล้วโอ้พระเจ้ายังได้อยู่ พอแล้วพอแล้วผมพอผมได้แล้วผมหยุดแล้วผมหยุดแล้วทุกคน ผมจะหยุดแล้ว ให้ผมหยุดเถอะ หยุดนะหยุดนะ โอเคนะโอเคนะหยุดนะได้แล้วพอแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกมีไฟเลิกมีแสงเลิกมีอะไรนั่นแล้ว นะครับเลิกเถอะ โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไหม โอเคจบแล้วโอ้ย โอเคครับจบแล้ว ได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลิกตามนั้นทุกคน ดูคลิปติดตามผมเข้าใจผมเข้าใจกันนะครับไม่มีแก้แตกก็คือเลิกแค่นี้โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนตื่นเต้นอยู่ <laughs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าใครอยากสนุกแบบนี้ มาที่ใต้คลิปครับมีลิงก์มีช่องทางอยู่โอเคผมฝากไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ